ครับสวัสดีครับมาแล้วครับลูกครัวอีสานนำโชคครับมื้อนี้ขอเสนอเมนู ซุปหนังงัวครับไปติดตามครับแซ่บๆหอมๆครับ นี่วัตถุดิบเราก็หนังนะครับเอามาจากกระนวนเครื่องปรุง เครื่องปรุงก็มีเกลือผงชูรสน้ำตาลนิดหน่อยรสดีแล้วก็แป้งเฮ็ดให้มันข้นนะฮะ เอาพี่เครื่องปรุงเฮาอีก เดือดสุดๆครับก็สิมีหากพะโล้หอมหัวใหญ่มะเขือเทศ บักพริก หากรากรากราก ผักอิหยังวะขึ้นฉ่าย เอาเครื่องปรุงลงครับ นี่ เดี๋ยว มันเดือดแล้วเราก็สิได้เอาหนังลงเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำข้าวมันลงครับ เอาก็เรียบร้อยครับพี่น้อง วันนี้รอให้เดือดให้เปื่อยพุ่นเลยครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆครับบาทนี่ เอาอีกนานครับประมาณตอนนี้ห้าโมงครึ่งก็สิประมาณ แปดทุ่มหนึ่งแล้วครับจังค่อยสิได้กิน ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงพุ่นละครับสองชั่วโมงกว่าๆก็สิเปื่อยอย่างดีเลยครับ เอา เอา ก็ ค่อยติดตาม ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องตอนเปื่อยพุ่นละผมจะค่อยถ่ายอีก มาพี่น้องได้เปิดเบิ่งหม้อ จะได้เอาเกลือใส่อีกนะครับ ว้าว สิได้เอาเกลือมะขาม มันออก แซ่บแล้วล่ะครับ อืม โอ้ยพี่น้อง เดือดโอ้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  ผมว่าทุ่มสองทุ่มหมดแล้วยังไม่ได้กิน โอ้สีสันเนี่ยพี่น้อง ซิมเหมือนกันพี่น้อง โอ้ยแซ่บ หอม โอ้ยนี่คือซุป ซุปหางงัวซุปหนังงัวสูตรนี้แซ่บครับ เอาปิดฝา คัน หนังเปื่อยแล้วให้เอาแป้งลงให้มัน ให้มันเป็นทรงข้นๆน้อยๆนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามตอนแล้ว อ้วนมันนั่งเฝ้าครับ แต่แต่โอ้ นั่งเฝ้ายัง
นางสาวเสนอครับ
นั่งเฝ้าซุป หนังวัวเอาพี่น้อง นี่พาเบิ่ง พากันไอเบิด ไปไต่กบตากฝนมาติดลูกครับ เอาไปเบิ่งน้ำกัน เดี๋ยวเด้อ ว้าว มันก็สุดยอดแล้วล่ะอีน้องคนงาม
ควันไหม
หาม โอ้ย กำลังผุพี่น้อง กำลังผุ ให้อีกชั่วโมงหนึ่งครับจั่งค่อยสิได้กิน ตอนนี้สิเข้า โอ้ยตอนนี้สองทุ่มครับอีกชั่วโมงหนึ่ง กำลังสิผุ กำลังสิผุอีกชั่วโมง ก็ ของกินยากมันก็แซ่บแน่พี่น้อง อาบน้ำสามเที่ยแล้ว ว่าสิเอาไปส่งตะประดิษฐ์เกือบไปส่งบ่ได้หรอกครับมันยังได้ผุ แต่รสชาตินี่ผ่านแล้วครับ ขออนุญาตปิดฝาหม้อนะครับ เจอกันสามทุ่ม จังค่อยสิเอา อ่า น้ำแป้งลงได้นะครับให้มันเปื่อยก่อนครับ เอาไป มาพี่น้อง สองทุ่มครึ่ง มาตรวจดู ตักไว้แล้ว แต่ว่าเราต้องคนดูดู บ่ซั้นมันไหม้หม้อครับ มา ว่ามันจะเปื่อยบ่เปื่อย รสชาติแซ่บอยู่แล้วครับ ประเภทผมเฮ็ด ก็บ่ได้ย้องเจ้าของดอก ถ้าผู้ใดอยากกินรสชาติผมซื้อมาผมสิเฮ็ดให้กิน แซ่บหอม โอ้ยหิวข้าวพี่น้อง ยำถึกกินมะแข่น ของเหนือ ของเครื่องพะโล้ โอ้ยแซ่บพี่น้อง เอา <coughs> ยังบ่ผุ ต้องให้ผุละลายในปาก แต่อันนี้มันหยังกึดๆบ่ <coughs> อืม ยังสู้แขวอยู่พี่น้อง ถ้าผู้เฒ่าบ้านเฮาเอิ้นน่ะ มันยังสู้แขวอยู่เนาะ เอารออีก น่าประมาณสามทุ่ม ผุเลยครับแล้วก็อ้อไปเรื่อยๆผุ เอาไป พี่น้องสามทุ่มแล้ว ถามว่าผุบ่บ่ทันได้ผุแต่ถามว่าเปื่อยไปก็เปื่อยแล้วแต่ว่าหยำคันแม่นแข้ววัยรุ่นพอดีแข้วผู้เฒ่าบ่ได้อ่าตักซิมกันพี่น้องอื้อหือมันก็สุดยอดแล้วล่ะพี่น้องสุดยอดอ้ายนัวหอมบ่มีกินข้าวครับคาวเดียวหมดโอ้ยมีแรงเลยนี่หนังทันได้ผุแต่ว่าแข้ววัยรุ่นมันสู้ได้ครับพี่น้องอืมมาไหมครับหอมอืมแซ่บแรงโอ้ลองคอว้ายสุดยอดพี่น้องเอาเดี๋ยวรอเราต้องคนเรื่อยๆครับบ่คนบ่คนนั่นอิหยังก็แป้งมันไหม้หม้อนะครับเอาก็มีเพียงแค่นี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกครัวอีสานด้วยนะครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับบ๊ายบายสุดยอดสุดยอดครับไปแล้วครับบ๊ายบายมาเด้อกินซุปหนังงัวแซ่บๆพี่น้อง